สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับเจ้เพาคำเข้าใหญ่เนาะสิมากินตำข้าวปุ้นตอนเที่ยงเที่ยงกับยายลาหากินหมานเนาะ มีกุ้งเต้นมีผัก อันนะผักสลัดเนาะพี่น้องมากินนำกันเลย กุ้งเต้นยั่วๆพี่น้อง
อ๋อก็คือหอดผู้บางคนนะเด้อ
กินกุ้งดิบพี่น้องยุบ โห อื้อหือ ฮะฮะ กุ้งดิบ เต้น สดสด กินตอนถึงเสียงเสียบ้ามันละ
อะไรเลย
อร่อยอร่อย
ขากบ่เฮาตำ
เอา
น้องสาวตำ คักคักคัก กินกับกุ้งเต้นพี่น้องไม่ใครไม่ใคร
บ่ตายเชยเนาะ อืม
ลืมอดเอาปานเอาปานให้อด
บอกมันก็กินข้าวมันใหญ่บ่ เอาไว้กูสิเอากระปุนมาตำน่ะ
ไป กินมันไงบ้าง
ให้ เขาอันเขาให้เขาเด็กเนาะอีปานกินเขาเป็นคนเขาซอยเขา
ทุกคน
ต้องเอามือยุบ
ได้ยาเห็นแล้ว กับกุ้งเต้น แซ่บ เผ็ดพี่น้อง น้องสาวตำให้เผ็ดรสจัด
มาไม่รู้
เอาหนามบ่
น้ำเย็นปะ มีบ่น้ำเย็น
บ่มี
บ่มีบ่ได้ให้
เที่ยวไปเอาน้ำเย็นอยู่เฮือนมาเนี่ยเที่ยว
อื้อหือ
เที่ยวเอาน้ำเย็นมาแน่
เผ็ด
ผิดร้อยหน่วย
ตำพริก100 หน่วยพี่น้องยายลาให้กินมานเผ็ด
เอาเกิด
บุ้ง ไปกินน้ำ เผ็ดมั้ย
เผ็ดจนขนาด บ่จะมาเผ็ดแฮง จะมาเผ็ดนะ ซุป
ลายไก่
กุ้งเต้นพี่น้อง ยุบเสือกับกุ้งเต้น
บ่คิวมันก็ไล่ไก่เซอร์อยู่
ยานะ
มันก็บอกเอาน้ำเย็นมากิน
บ่
บอก
มันสู้ใส่ให้มันสิไป
บอกมันดูครับ
เฮล ไปเอาน้ำเย็นมากินหน่อยก็ละ มากินบ่ฮัมน้องข้าวปุ้นนี่บ่เข้ากล่องบ่
ไปชวนเขานะ
เผ็ดอะไรพ่อแม่พี่น้อง ปะท้อ
ระวังกุ้งดีอันน้ำกระปุนเข้าตาเด้อกบ
อย่าเสียด
เป็นเพชรจุ อยากเล่นหอบบาน
สดเดินเพชร มันเจอเพลง
ไปใช่เลย
จะหลังเนี่ย
บอกว่าพอเลย
มันดื้อเลยทุก
มามามา จะน้ำตาหย่อย
เผ็ดบ่เป็นแห้งบ่
จะลงสดคำไหนมันเผ็ด
ปากกาสดไปได้มัน
เยี่ยมก็ได้ยังคุณเขากิน
ป้ากินแบบเดียวแป๊บเดียวปากแดงจึ้งครึ่ง เขากันที่กระปุกเต็มพี่น้อง
เต็มนะแล้วมันจะเต็มนำแล้วเขามีได้ใส่
อย่าเคียงนะ กลมลงไป
มันดีนะ
ผักไอ้กับผักมันบริคมนะ
ข้าวสลัด ตำใส่ในกระทินเนาะพี่น้องเออแซ่บ เข้ากันมัน
อะไรให้มันแห้งอะไรขึ้นไปขามาห้วยแบบนี้
โหยไพ่
แห้งแห้งเขาทำพอได้
ทั้งเผ็ดทั้งหอนอย่าเพิ่งตาย
ตั้งแต่ตั้งหอน
ตัวพอขิวนะ
ฮะ
ไก่ไก่แห้งแล้วผัดขึ้นไปขามาห้วยมันสิแม่บ่นะ
สดมันเผ็ดไม่กินหนามนะ คือบ่สด กินมาที่ ผักกระเสกน้ำมาคุยแห้งแสบ
แห้งมันแห้งหนวกว่ะ
ให้เสียบได้กิน กับผักกระเสกน้ำ เดี๋ยวไปลงไปเอา เพชรพี่น้องปลาค่อยก็ฮือฮาฮือฮา
มาราคาเยอะมากเลย
กุ้งดิบกุ้งสดกุ้งเต้น
ไปหน่อยมันออกเลย
ไม่ให้น้ำเย็น
ตอนเขาค้างไก่หอมันออกหมูย่างไก่ว่ามันเนาะ
เอามาให้เอ่ยเลย จอง
เพื่อนก็ห่อนสังกะสี
มาได้มากิน
หลังมือ
คือยังแห้งกล่องสะเทือน
ไปจับได้แล้วไก่ห่วง
บ่ได้ไม่สิเอาน้ำมาบ่
แม่สิใช่ปะเนี่ย
น้ำ
เดี๋ยวเชื่อก็ได้
บ่ ไงจนเมื่อยเอาเขาห้วยจังได
เฮ้ยไปแล้วเขาห่วยแล้ว
เสร็จแล้วได้สะ
กุ้งในพักนะ
หัวไกลจะตายอยู่แล้ว
หัว
ฮะ
ไปตีหายังผัดแห่ตายเด้อ
โอ้ยยังเอาเป็ดผักไปนอนบุเขา คว้าเลย
แบบ
เผ็ดเผ็ดอะดิ
เผ็ดเผ็ดปากเวอร์ไฟมัน
ชอบไม่กิน
เอาข้าวเนี่ยน้องมันจังบ่เผ็ด
เขาก็ห้องเอียกเอียก
จนว่าบ่ถือเผ็ด เว้าอีกอ่ะอีกอ่ะ
เผ็ดจนปากซ่า เราจะมันบ่ออกเสียง เผ็ดอีกอย่างอ่ะ
เออ
กุ้ง
เออ กินจนอิ่ม
สดขึ้นสดกุ้งไม่คายดีด
สุกูแตกมันโดดแสบที่
ยังหอนก็แตก เริ่มมือมากอยู่เลย
ไปตลาดอีกค่ะ
ไปซื้อเครื่อง
ได้ฮะ
ได้เสื้อกีฬา เสื้อแขนยาวบ่ โถ นัวนัวเผ็ดเผ็ด
บักไอได้ใส่สุดลืมบักไอ
เอาเข้าไปครับ เอาไปอยู่เพื่อน ไปเธอส่วนมันจะ
ตอนแรงจำปูกัน ก็จะจิ้มยัง
มันมีคนบง ยังหนองแห้งอยู่
น้ำมันจะมา
เดี๋ยวมันตายกว่า มันชื่อยังไงก่อน เดี๋ยวมันก็ยังไง
แบบก็คือ
มันก็ต้มแตกนะ
เย็นคิ้วเขาตอนไหลไกลบริยาเขาบ่คิ้วเลย
เผ็ด
แค่นั้นคันมืออยู่เงียบเงียบเงียบ
กุ้งเต้น
มันเด็กเกือบเขาตากู
กุ้งเต้น
ไม่จากตื่นเต้นเพราะว่า
เต้นเสดิร์ด
โคโยตี
โคโยตี้เสดิร์ดเซ็กตำข้าวปุ้น แซ่บแซ่บ เผ็ดเผ็ด
เป็นกี่โมงแตกกี่โมงแตก
สดเธอสดเด้
งามนะ
เธอสุดเธอเหมือยจนจะแตก เธอเตะต่อ เราพูบยุบเนี่ยเย็นเลยนะ น้ำ กูไปจุงงัวใส่ไปแล้วกูเมื่อยกูเขาแบบเออที่มึงทำเมื่อย
แม่ ใช่ปะ มาเอานะ
เป็นยังไงมัน
เอาน้ำให้มันนะ
คิวเขาเนี่ย
ที่มึงทำเมื่อยแล้ววะกูจูงกูดึงงัวมันบ่มาเนาะกูก็ไปเศร้าเมื่อยอยู่
ยังอันนี้มีแต่อีแค่นี้นี่ มีแต่เข่าแน่นอน มีเกลือวะ
จอเกลือมันใหญ่ก็ไปจัง
แต่พ่อจอกเกลือ พ่อบอกเอาจอกเป็นเอียงวะนี่คือมีอะนะ เฮ็ดพี่น้อง
ต้มมันหมดแล้วเนาะ
ใส่กุ้งละลายพี่น้อง
เอ้ยมันดีดหนามาในเขาตาได้สวย
กุ้งยั่วๆ อ้า วไปแล้วไปแล้วดีดแล้ว ตัวได้มันดีๆเก็บกินก่อน แซ่บคักโพดโพ
นัว
นัว
ลงไปอยู่
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกุ้งเต้นนี่แซ่บๆ
นัว
โคโยตี้ เฮ้ยหูหาหูหา ปากแดง บ้านจึงขึงให้มัน
คิวจนยงเยอะ
เผ็ด ตัวอย่าง กินหลายคนแสบ
ตำแสบมันก็เลยแสบ
เต้นแล้วดินแล้ว
มีแค่ไหนดีดมาในนี้ตัว
เกือบดีดบักพริกเข้าตา
ก็ดีดดองเขาเนี่ยนี่
จนเสร็จ เผ็ด
อิ่มเลยพวกเชียว
กุ้งเต้น ยังเป็นๆตัวใหญ่ แซ่บ ใส่แม่กระถิน แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ่ย กินยามเที่ยง
อ๋อตอนมาเพชร
อิ่มบ่นี่ อิ่มแล้ว เผ็ด สดสดสด เห็นหมดเอาหมดละ หมูได้มีกุ้งได้สดสดนี่นัวเว้ย
เว้ยผงมันจะหน่อยสิ
มันดีดวะ ก็จะเคลียร์ตอนมาเพชรนะ บังเด้อตาให้มันเด้อ มันดีดดอกดีดดอกอยู่วันนี้
มาสุดแล้วมันดีด
เอาเข้าปากอีเผา
มาเขาปากเจ็บเผาข้ามข้าวใหญ่แล้วเลย
มันตีลังกาลงท้องเลย
มันดีด
อิ่มแล้วแต่ก็ยังนัวกินต่อ เอาสุดเวลาก็พอขึ้นป่ะมันนี่ ตัวนี้
มันขึ้นอยู่แหละตำบักถั่วกับปั้น เป็นกระชนอยาก
ขึ้นแล้วเจ็บบ่ หรือว่าแนน
มันแหนน
กับคะแนนรุ่นนี้
มันแห้งพุ่งแห้งข้าวปุ้น ตำบักถั่วมันมีแต่แนวกระเพาะ
พอแล้ว
กินเทละเส้นสองเส้นมันเผ็ด
เพชร มาหอนี่เจ๊เผากับอีมาเนาะพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊เพาคำเขาอย่างไงเด้อพี่น้อง ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย